เทยทายบอลสรุปผลบอลเมื่อคืน เมื่อคืนเทยทายไปทั้งหมด สี่คู่ทุกคน มีทั้งสูงแล้วก็ต่ำนะ มาดูว่าคู่ไหนเข้าไม่เข้าบ้างนะ คู่แรก คู่ของ Fortuner กับทอตูโวกานะ คู่นี้ เว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูกทุกคน แต่ว่าสกอร์ออกมาเนี่ยคือ Fortuner เนี่ยทำไปถึง หก ประตูเลยนะ หกศูนย์ สูงกินเต็มจ้า เราทายสูงไปนะคู่นี้นะ สำหรับคู่ที่สองนะ เป็นคู่ของเซลฟอนแล้วก็โคปาโวก คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สามถึงสามจุดห้า ลูก สกอร์ออกมาเนี่ยก็คือ หนึ่ง สอง ทุกคน สาม ลูกนั่นเอง ต่ำกินครึ่งจ้า เพราะว่าเราทายต่ำไปนะทุกคนนะ คู่นี้นะ ใครตาม ได้นะ <laughs> คู่ที่สาม คู่ของ เค วี เวส ดูแบร์นะ แล้วก็ฟิลเคียร์ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูกทุกคน ทำสกอร์ไปทั้งหมดเนี่ย ห้า ลูกก็คือ สองต่อสาม ลูกนั่นเองนะฮะ ก็สูงกินเต็มจ้า คู่นี้เราทายสูงนะ พลาดคู่สุดท้ายทุกคนบอกเลยว่าพลาดคู่สุดท้ายจริงๆ คู่ของกรีนดาวิกกับอัฟตูเลดิ้งเนี่ย ก็คือคู่นี้เว็บเปิดมาที่ สาม ลูก แต่ว่าเรา เราทายต่ำไปนะ เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม ลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วสกอร์ออกมาคือ ถล่มทลายมาก สี่ ห้า ก็คือ เก้า ลูกนั่นเองนะทุกคน ทำไปถึง เก้า ประตู <laughs> เกมเดียวนะทุกคน สุดยอดจริงๆ คือแบบอันนี้คือแบบเหนือความคาดหมายมากนะ ไม่คิดว่าจะแบบยิงกันทะเละขนาดนี้นะ อันนี้ก็คู่สุดท้ายเราพลาดไป เท่ากับ สี่คู่ที่ผ่านมา สี่คู่ที่เราทายไปก็ได้กินทั้งหมดทั้งสี่คู่นะ แต่ว่าจะมีกินเต็มสองคู่แล้วก็ กินต่ำไปคู่หนึ่ง ก็คือคู่ของเซลฟอนแล้วก็โคปาโวกนั่นเองนะ ทุกคนใครตามก็ดีใจด้วยนะ ใครไม่ตามก็ ใครยังไม่ได้ตามเราฝากกดติดตามด้วย แล้วก็เดี๋ยวมา ทายกันในคลิปหน้าอีกนะ เดี๋ยวมาทายกันของวันนี้กันนะ ของวันที่ ยี่สิบสอง วันนี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ มาสรุปให้ฟังขอบคุณมากจ้า